คนเรา มาวัดด้วยหลายสาเหตุ บางคนก็ มาวัดเพราะอยากจะทำบุญ บางคนก็ อยากจะมา อยากได้ของดีนะ ได้ของดีเพื่ออะไรนะ ก็เพื่อ ให้เกิดโชคเกิดลาภ นะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นของดีเพื่อทำให้เกิด เมตตามหานิยมอะไรต่างๆ แต่บางคนก็มาเพื่อความสงบ ที่นี่วัดป่าสุกโตนะ ของดีที่จะให้กับผู้คนก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ยกเว้นซีดีนะ ธรรมะเนี่ย แต่ถ้าเป็นความสงบแล้วนี่ ก็สามารถที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะให้กับ ผู้คนได้ อย่างพวกเราหลายคนในที่นี้มาก็ปรารถนาความสงบ สมัยนี้ความสงบนี่มันเป็น เรื่องที่ หายากมากขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีนี่ต้องต้องอาศัย เงินทองนะ ถึงจะ เข้าถึงความสงบได้ เพราะว่าความสงบที่ผู้คนแสวงหา เดี๋ยวนี้มันก็อยู่ไกลไปเรื่อยๆ อยู่ห่างไกลออกไป จริงๆยุคนี้เป็นยุคที่มีความสะดวกสบายมากนะ แต่ก็น่าสังเกตว่ายิ่งที่ไหนที่มีความสะดวกสบายเนี่ย ก็จะหาความสงบได้ยาก เพราะว่าพอมีความสะดวกสบายแล้วก็หมายถึงว่ามี โทรทัศน์ มีโทรศัพท์ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีรถ มีถนนหนทาง มีการติดต่อสะดวกมากขึ้น อันนี้มันก็ทำให้มีเรื่อง มีสิ่งต่างๆที่เข้ามา กระทบตากระทบหู กระทบจิตกระทบใจของเรามากขึ้นเรื่อยๆ นะ แม้แต่อยู่ในห้องคนเดียวนะ หลายคนก็ยังหาความสงบได้ยากนะ เพราะว่า มันมีเรื่องที่ต้องมากระทบจิตกระทบใจ นะอยู่มากมาย และสมัยนี้ความไม่สงบส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ มีข้าวของมากมายนะ ทำให้ต้องใช้เวลาไปกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น พอใช้เวลาไปกับสิ่งเหล่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลรักษา การเก็บ การทำความสะอาด หรือว่า แม้กระทั่งการใช้ประโยชน์จากมัน มีของเยอะก็ต้องใช้ประโยชน์ เสียเวลากับมันมากขึ้น ให้ความสงบนะ ก็ พลอยหดหายไปด้วย ในทางตรงข้ามนะสิ่งที่ที่ที่มันไม่ค่อยมีความสะดวกสบายเนี่ย เราจะพบว่า มันมีความสงบได้มากกว่า นะ อย่างที่วัดป่าสุกโตเนี่ยนะ ความสะดวกสบายก็น้อยนะเมื่อเทียบกับในเมือง หลายคนมาจากเมือง พอมาถึงวัดป่าสุกโตก็รู้สึกว่ามันสงบ นะ ยิ่งถ้าไปต่อนะถึงวัดป่ามหาวันหรือภูหลงเนี่ย ความสงบที่รู้สึกได้นี่ก็ชัดเจนมากขึ้น แต่ ที่นั่นเนี่ยมันก็ลำบากกว่านี้นะ เพราะว่าการคมนาคมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถนนหนทางก็ ยิ่งตอนนี้นะ ก็ย่ำแย่ แต่ยิ่งไปถึงยาก แล้วก็ยิ่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย ความสงบก็กลายเป็นเรื่องที่หาได้ง่าย มาลองพิจารณาดูดีๆนะความสงบกับความ สะดวกสบายนี่บางทีมันก็เป็น ปฏิปักษ์ต่อกันนะหรือว่าขัดแย้งกันสวนทางกัน นี่เวลาพูดถึงความสงบเนี่ยนะอาตมาก็พูดรวมๆนะจริงๆความสงบนี่มันก็มีอยู่ สองประเภทใหญ่ๆนะ อันแรกเป็นความสงบ ที่ ไม่มีเสียงรบกวนนะ ไม่มีเสียงรบกวนนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสียงดังนะ เสียงดังแต่ ถ้าไม่รบกวนนี่ก็ไม่ถือว่า ทำลายความสงบนะ อย่างพวกที่ชอบฟังเพลงเนี่ยเพลงร็อกเพลงเฮฟวี่ เปิดดังๆเนี่ย เขาไม่รู้สึกว่ามัน รบกวนเขาเลย นะ เขาไม่รู้สึกว่า สูญเสียความสงบ นะ ทั้งที่เสียงมันดังกระหึ่ม นะ แต่รู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำ นะ แต่ถ้าเป็นเสียงแม้จะเป็นเสียงเบาๆนะ แต่ว่ารบกวน จิตใจอันนี้ก็ กลายเป็น สิ่งทำลายความสงบได้ เช่นเสียงโทรศัพท์นะเสียงริงโทน ไม่ดังเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดดังในห้องประชุม มันก็กลายเป็นเสียงรบกวนได้และเมื่อนั้นความสงบก็หายไป นะ ความสงบอย่างแรกคือการที่ไม่มีเสียง รบกวน ไม่จำเป็นว่าเป็นเสียงค่อยหรือเสียงดังนะแต่ถ้ารบกวนเมื่อไหร่ก็เรียกว่าไม่สงบนะ แต่ถ้าไม่มีเสียงรบกวนนะก็ถือว่าสงบนะ ความสงบอีกอย่างนึงคือ ไม่มีสิ่งรบกวนจิตใจนะ หมายถึงความคิดและอารมณ์ สิ่งรบกวนจิตใจนะเช่นความคิดและอารมณ์เนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอารมณ์หรือความคิดทุกประเภทนะ ถ้าเป็นอารมณ์ที่มันสบายๆเคลิ้มคล้อยหรือว่าความคิด ที่ถูกอกถูกใจนะ เราก็ไม่รู้สึกว่ามันทำลายความสงบนะ เช่น ฝันกลางวันเนี่ยหรือฝันว่าหรือว่าจินตนาการว่าได้ไปเที่ยว นะ ได้ไปอยู่กับคนรักนะ ได้สนุกสนานกับเพื่อนเนี่ย บางทีคิดเรื่องนี้เป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ก็ไม่รู้สึกว่า มันไม่สงบนะ เราจะรู้สึกว่าไม่สงบก็ต่อเมื่อมันเกิดความคิด ที่รบกวนจิตใจ เช่นความขุ่นมัว นะ ความเครียด หรือว่า อาจจะนึกถึงคนที่เราไม่ชอบคนที่เขา เอาเปรียบ รังแกเรา เพียงแค่นึกเห็นหน้าเขาเนี่ยหรือนึกถึงคำพูดของเขานี่ก็ เรียกว่าไม่สงบแล้ว นะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงดังเลย นะ ความไม่สงบประเภทนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเสียงนะ อยู่ในห้องแอร์ นะ หรือว่าอยู่ในวัดเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนเลยแต่ว่า หลายคนก็รู้สึกว่าไม่สงบ นะ ความไม่สงบอย่างนี้เรียกว่าไม่สงบใจนะ ส่วนความไม่สงบอย่างแรกนี่มันความไม่สงบทางกาย ภาษาบาลีว่ากะ ถ้ามันไม่มีเสียงรบกวน ก็เรียกว่ากายวิเวกนะ เป็นความสงบทางกาย ทางกายภาพ ก็คือไม่มีเสียงรบกวน ถ้าไม่มีเสียงรบกวนจิตใจเช่นอารมณ์ความคิดนี่ก็เรียกว่าจิตวิเวกนะ หรือง่ายๆคือว่าความสงบใจ นะ ความสงบกายก็อันหนึ่งความสงบใจก็อันหนึ่ง บางทีก็สัมพันธ์กันนะเช่นพอ มีเสียงรบกวนเสียงดัง เสียงพูดคุย นะ เสียงก่อสร้างเนี่ย หลายคนก็จะรู้สึกไม่สงบใจเพราะว่าเกิดความเครียดความขุ่นมัว แต่ก็อย่างที่บอกนะถึงแม้ไม่มีเสียง รบกวนจากภายนอกแต่ว่า ใจก็อาจจะไม่สงบได้ เช่นเวลาคิดถึงงานแล้วเครียดนะคิดถึงลูกแล้วเป็นห่วง นะ หรือว่า นั่งนานๆนั่งนานๆไม่มีเสียงรบกวนเลยนะแต่ว่ามันเกิดความเจ็บความปวดความเมื่อย ตอนนั้นใจก็ไม่สงบนะ อยู่ในป่า ไม่มีเสียงรบกวน แต่ว่าใจไม่สงบ อันนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ อย่างไรก็ตามหลายคนเนี่ยมักจะคิดว่า จริงอยู่นะ ไอ้ความไม่สงบใจเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่ง อารมณ์ความคิดรบกวนจิตใจ คราวนี้ถ้าจะให้ใจสงบนะ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือว่าสิ่งแวดล้อมก็ต้องสงบด้วย ถ้าสิ่งแวดล้อม นะมันมีเสียงรบกวน แต่จะให้ใจเนี่ยสงบนี่เป็นไปได้ยาก แต่มันก็ไม่เสมอไปนะที่จริงก็มันก็ไม่เกี่ยวข้องกันด้วยซ้ำ เสียงจะดังยังไง แต่ว่าใจก็สงบได้นะ อันนี้มันมันเป็นไปได้ ไม่ได้แปลว่าเสียงดังแล้วใจจะต้องไม่สงบเสมอไป ความไม่สงบใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงเท่านั้นนะ แต่มันอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเราวางใจอย่างไรด้วย นะ เสียงข้างนอกจะดังแต่ถ้าวางใจถูกวางใจเป็นนะ ใจก็สงบได้ นะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเสียงดังจากข้างนอกเนี่ยแล้วใจไม่สงบเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปโทษเสียงอย่างเดียวนะ เราต้องโทษใจเราด้วย ใจเราก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะ เรียกว่ามันร่วมมือกันนะ เสียงดังจากข้างนอกแล้วก็ใจที่วางไว้ไม่ถูกวางไว้ไม่เป็น หรือว่าวางท่าทีไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ทำให้เกิดความไม่สงบใจขึ้นมาได้เหมือนกัน ปรบมือข้างเดียวเสียงไม่ดังนะอันนี้เป็นสำนวนที่เราคุ้นเคยกันดี เสียงจะดังได้ต้องมีสองมือนะ ต้องมีสองปัจจัย การทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้เนี่ย มันเกิดขึ้นคนเกิดขึ้นโดยคนเดียวไม่ได้นะมันต้องมีสองคน นะร่วม ทะเลาะวิวาทด้วย ถ้าคนหนึ่งด่าแต่คนหนึ่งเงียบนะมันก็ไม่เกิดการทะเลาะวิวาท นะต่อเมื่อคนหนึ่งด่าอีกคนหนึ่งก็ โต้เถียงด่ากลับเนี่ยมันก็กลายเป็นการทะเลาะวิวาทนะ ทำฝ่ายเดียวย่อมไม่เกิดผล อันนี้มันก็รวมไปถึงความสุขและความทุกข์ของคนเราด้วยนะ ความสุขของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกอย่างเดียวขึ้นแต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจด้วย เราไปดูหนังฟังเพลงกินอาหารที่อร่อย แต่ถ้าเกิดใจเรา นะกำลังคิดเรื่องงานเรื่องการกำลังห่วงลูกกำลังกังวลเรื่องพ่อแม่ที่เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ก็ไม่มีความสุขนะ ถึงแม้อาหารจะแพงดนตรีจะไพเราะแต่ไม่มีความสุข เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อ ใจเนี่ยมันร่วมมือด้วย นะ ความทุกข์ก็เหมือนกันนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกอย่างเดียวนะขึ้นอยู่กับใจด้วย เสียงดังอย่างไรนะถ้าใจนะ ไม่ไปจดจ่อกับมันนะ ก็ไม่ทุกข์นะ อย่างคนบางคนนี่เขามีสมาธิดีมากนะ อ่านหนังสืออ่านนิยายเนี่ย อ่านนิยายแล้วก็จิตเป็นสมาธิกับนิยายหนังสือที่อ่าน คนมาเรียกโทรศัพท์ดังก็ไม่ได้ยินนะ โทรศัพท์ดังแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้รบกวนจิตใจเขาเลยนะเพราะว่าใจเขาเป็นสมาธิ คนจะมาเรียก นะ เรียกให้เปิดประตูนะ หรือว่า ทักทาย แต่ว่า ตอนนั้นกำลังมีสมาธิกับการอ่าน หรือมีสมาธิกับการทำงาน ก็ไม่รู้สึกว่าเสียงนั้นรบกวนเขาเลยนะ เรียกว่าไม่ได้ยินด้วยซ้ำนะ อันนี้เรียกว่า ใจเนี่ยนะมีสมาธินะ เสียงก็เลยทำอะไรไม่ได้นะ แต่ว่านอกจากสมาธิแล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายอย่างนะ ที่เราทำได้ ที่ช่วยให้ใจสงบโดยที่เสียงดังยังไงนะ ก็ไม่ทำให้ รำคาญใจเลย มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่ หลวงพ่อชายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ที่วัดหนองป่าพงก็ ก็มีพระมาปฏิบัติกันมากมาย มีช่วงหนึ่งเนี่ย ชาวบ้าน นะจัดงานศพ เวลาชาวบ้านจัดงานศพนี่ก็เป็นงานใหญ่นะ ก็มีการฉลองกันสามวันสามคืนเลย นะอันนี้คงเป็นการฉลองเอากระดูกเข้าธาตุนะ มีมหรสพนะมีละครมีลิเก มีหมอลำ ฉายหนัง ทั้งกลางวันและกลางคืนนะ สามวันสามคืนปรากฏว่า พระในวัดนี่ นอนไม่ได้เลยนะ แล้วกว่าจะเลิกนี่ก็ประมาณตีสองหรือตีสามซึ่งก็เป็นเวลาทำวัดพอดี ก็แปลว่าพระหลายรูปเนี่ย ไม่ได้นอนเลยนะพอถึงตีสามก็ต้องลุกมาทำวัด นะ ก็ก็เลยมี พระเนี่ยส่งตัวแทนนะไปคุยกับเจ้าของงานนะ บอกว่า ช่วยลดเวลาฉลองได้ไหมนะ นะจากเลิกตีตีสามตีสองเนี่ยขอเลิกสักตีหนึ่งได้ไหม อย่างน้อยพระจะได้มีเวลาสองชั่วโมงหลับนะ ก่อนที่จะตื่นมาทำวัด ชาวบ้านไม่ยอมนะ ชาวบ้านบอกเนี่ยจะฉลองเต็มที่เลย ชาวบ้านคิดว่าเนี่ยก็วัดกับบ้านก็อยู่ไกลกันนะ ประมาณกิโลสองกิโลนะ แต่ในกลางคืนนี่มันดังมาก พระก็เลยไป ไปขอให้หลวงพ่อชาเนี่ย ไปช่วยคุยกับชาวบ้านหน่อยเพราะว่าชาวบ้านนี่คงจะ เกรงใจหลวงพ่อชา และคิดว่าหลวงพ่อชาจะเห็นด้วยเพราะว่าหลวงพ่อชานี่ท่านก็ กวดขันพระเณรนะให้อยู่กันอย่างสงบไม่ต้องใช้เสียงมาก ปรากฏว่าพอพระนี่ไป ปรึกษาไปขอร้องหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาท่านปฏิเสธนะ ผิดคาดนะ แล้วท่านก็พูดว่าเนี่ย เสียงไม่ได้รบกวนเรา เราต่างหากที่ไปรบกวนเสียงนะ พระนี่ก็เลย งงเลยนะ แปลว่าอะไรนะเราไปรบกวนเสียงนะเสียงไม่ได้รบกวนเรา ก็หมายความว่าเวลาได้ยินเสียงเนี่ยนะใจมันก็ไปทะเลาะกับเสียง ใจมัน มีความรู้สึกไม่พอใจนะ ต่อเสียงที่มากระทบหู เสียงเนี่ยถ้าเราสักแต่ว่าได้ยินนะ มันก็ไม่เป็นไรนะแต่พอที่มันเป็นปัญหาเพราะเราไปทะเลาะเบาะแว้งกับเสียงนั้นไปพยายามกดข่ม ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเสียงโทรศัพท์ดังเนี่ยนะ จิตเราจะไปเพ่งที่เสียงนั้นทันที ถึงแม้จะมีการบรรยายอยู่ ใจไม่สนละนะใจจะไปเพ่งอยู่ที่เสียงนั้นแล้วก็ มีความรู้สึกเป็นลบกับเสียงนั้นนะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเสียงนั้น นะ มันก็เลยทำให้ใจเนี่ยเป็นทุกข์นะ เกิดความขุ่นมัวเกิดความเครียดขึ้นมา ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่มันทำลายความสงบในจิตใจนะไม่ใช่เสียงที่มาจากเครื่องขยายเสียงหรือมาจาก หมู่บ้านนะ แต่มันเกิดจากใจที่ นะเป็นลบใจที่ขุ่นมัว หลังจากที่พระท่านได้พิจารณานะ เออท่านก็เห็นนะเออจริงนะเป็นเพราะว่า เราไปรบกวนเสียงต่างหากนะ พอวางใจแบบนี้ได้ถูกนะ ก็นอนหลับได้นะ อันเนี้ยลองพิจารณาดูดีๆนะ ความ เสียงดังเนี่ยนะมันไม่ทำให้ มันไม่ได้ทำลายความสงบในจิตใจนะ แต่เป็นเพราะเราวางใจไม่ถูกนะ ไปเป็นลบไปกดข่มไปต่อสู้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเสียงนั้น นะ แต่ถ้าเราลองเป็นมิตรกับเสียงนั้นดูนะ ใจก็สงบได้นะ อาจารย์พรหมวังโสนี่ท่านเป็นพระ ชาวอังกฤษนะ ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชา ท่านเล่าว่าเล่าว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนพระ เป็นชาวต่างชาติเหมือนชาวยุโรปนะมา มาแจ้งว่าน้องชายเขาเดินทางมาเยี่ยม จะขอพักที่วัด แต่ว่ากุฏิเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ย จะขอให้น้องชายพักกับกุฏิของท่านได้ไหม ท่านในที่นี้คือพี่ชายนะ อาจารย์พรหมก็บอกไม่เป็นไรนะ นะแต่ว่า เตือนไว้ว่าเนี่ยแล้ว น้องชายท่าน อาจจะกรนนะ คือ พี่น้องสองคนเนี่ยเล่าว่าเนี่ยก็เคยนอนห้องเดียวกันมาก่อนตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่ตอนนี้น้องชายก็โตแล้วนะ ก็ ทักว่าเนี่ย นอนห้องเดียวกับท่านแล้วน้องชายนี่กรนนะ จะทำอย่างไร พระที่เป็นพี่ชายว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่า พอถึงเวลาเนี่ยน้องชายนอนก่อนนะนอนหลับก่อนก็กรนเลยนะ พระที่เป็นพี่ชายเนี่ย นอนไม่ได้เลยนะ เสียงกรนมันดังตอนเด็กๆเนี่ยนอนได้เพราะไม่ค่อยกรนแต่พอโตแล้วเนี่ยเสียงกรนดัง พระพี่ชายก็มีความทุกข์ทรมานมากอันนี้เรียกว่าไม่สงบใจแล้ว ไม่สงบเพราะเสียง แต่ว่า ไอ้ตอนที่ กำลังเป็นทุกข์กับเสียงเนี่ยก็ระลึกได้ถึงคำของหลวงพ่อชาที่บอกว่าเนี่ย เสียงไม่ได้รบกวนเราเราต่างหากที่รบกวนเสียง ก็ได้สติขึ้นมานะ แล้วก็เลย ลองนึกในใจว่าเออ ลองถือว่าไอ้เสียงเนี่ยเสียงกรนของน้องชายเนี่ยเป็นเสียงดนตรีก็แล้วกัน นะ พระพี่ชายนี่ก็ สนใจเรื่องดนตรีอยู่นะ ก็ลองนะลองนึกนะ นึกว่าเสียงกรนของน้องชายที่เป็นเสียงดนตรี พอจินตนาการแบบนี้นะปรากฏว่า ความเครียดความขุ่นมัว มันหายไปเลยนะ แล้วปรากฏว่าหลับได้ในที่สุด เสียงกรนยังกรนอยู่นะแต่ว่า พี่ชายไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่า จินตนาการว่าเสียงกรนเป็นเสียงดนตรี นะ ตื่นขึ้นมาก็ รู้สึกสดชื่นนะเพราะ ได้นอนได้พักผ่อนเต็มที่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะ กว่าจะได้หลับก็ ตาค้างไปประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมง คือเสียงไม่ใช่ปัญหานะจริงๆแล้วเนี่ย เสียงมันได้แต่ทำลายความสงบ ทางกายภาพแต่ว่าไม่จำเป็นว่ามันจะทำลายความสงบในจิตใจ ถ้าความสงบในจิตใจหายไปนี่เป็นเพราะจิตใจของเราเนี่ยนะ รับมือกับเสียงนั้นไม่ถูกนะ เรียกว่าวางใจไม่เป็น นะ อันนี้เรียกว่า ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะ เสียงจะดังได้ก็ต้องมีมือสองข้างก็คือหนึ่งเสียง เสียงคือปัจจัยภายนอกส่วนปัจจัยภายในคือใจเรานะ ที่ วางไว้ไม่ถูกต้องนะ ก็คือไปทะเลาะเบาะแว้งกับเสียง นะ แต่พอลองปรับใจเราเสียใหม่ให้เป็นมิตรกับเสียงนั้นดูนะ เช่นจินตนาการเป็นเสียงเพลงนี่มันก็หลับได้เหมือนกัน หรือว่า ถึงไม่หลับก็ไม่ทุกข์ทรมาน นะ เสียงข้างนอกยังดังแต่ใจสงบนะ ให้ลองพิจารณาดูนะว่าไอ้ความสงบในจิตใจเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงก็ได้จะเป็นงานการจะเป็นภาระงานการภารกิจต่างๆนะ อันนั้นปัจจัยภายนอกนะ ปัจจัยภายนอกทำอะไรจิตใจเราไม่ได้ถ้าใจเราเนี่ยไม่ได้เปิดช่องให้ หรือว่าไม่ไป ไปร่วมมือ หรือไปทะเลาะเบาะแว้งกับเสียงนั้น หรือบางทีก็ไปยอมให้เสียงนั้นเนี่ยมาเล่นงานจิตใจนะ อย่างมีเรื่องเล่าว่า หลวงปู่บุตรดาเนี่ยท่านเคย ได้รับนิมนต์ให้มาฉันเพลในกรุงเทพ ท่านก็ เดินทางจากสิงห์บุรีมา เรื่องนี้เกิดขึ้นมาสักห้าสิบปีมาแล้วมั้งหลวงปู่บุตรดาท่านก็มรณภาพไปยี่สิบกว่าปีแล้ว นะฉันเสร็จนะท่านจะกลับวัดโยมก็บอกว่า อย่าเพิ่งกลับนะให้ท่านพักก่อนเพราะว่าท่านชราแล้วตอนนั้นก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้ว ก็จัดห้องให้ท่านพัก ท่านก็เอนหลัง ลูกศิษย์สี่ห้าคนก็มานั่งเป็นเพื่อน เวลาจะคุยกันกระซิบกระซาบ กลัวเสียงจะไปรบกวนหลวงปู่บุตรดา แต่บนห้องที่ติดกันเนี่ย มันเป็นห้องแถวนะ ร้านชำ เจ้าของเนี่ยคืออาซิมนะ คนจีนสมัยก่อนนี่เขา สวมเกี๊ยะนะเป็นเกี๊ยะไม้ นะไม่ใช่รองเท้ายางอย่างที่เราใส่อยู่ปัจจุบัน สมัยก่อนนี่เกี๊ยะนี่คนจีนเขานิยมใส่ นะเวลาสวมเกี๊ยะนี่เดินก็ดัง ยิ่งขึ้นบันไดแล้วก็ยิ่งดังใหญ่เพราะบันไดเป็นไม้นะ เสียงก็ดังเข้ามาถึงในห้องหลวงปู่บุตรดา ลูกศิษย์ก็ไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญ นะ ก็เลย เปรยมาว่าเนี่ย เดินไม่เกรงใจเลยเสียงดังจัง หลวงปู่บุตรดาท่าน หลับอยู่นะแต่ท่านไม่ได้หลับท่านหลับตาแต่ท่านไม่ได้หลับด้วย ได้ยินก็เลยพูดขึ้นมาเบาๆว่าเขาเดินของเขาอยู่ดีๆ เราหูไปลองเกี้ยเขาเองนะ เสียงเกี้ยไม่ใช่ปัญหานะ เสียงเกี้ยไม่ทำให้เกิดความทุกข์ใจทุกข์ใจเพราะเอาหูไปรองเกี้ยนะ ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะ เสียงดังแค่ไหนถ้าใจไม่ร่วมมือด้วยนะมันก็ไม่เกิดความทุกข์ใจนะ เอาหูไปรองเกี้ย สมัยนี้ไม่มีเกี้ยแล้วแต่ว่าจะมี การก่อสร้าง ใช้ค้อนนะทุบตีตะปู นะ หลายคนก็ มีความทุกข์ใจขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียง เขาตีตะปูนะ เมื่อทุกข์ใจมาแล้วก็ให้รู้ว่าเนี่ย เราหูไปลองค้อนเขานะ เอาหูไปลองค้อน หรือว่ามอเตอร์ไซค์ดังนะเสียงมอเตอร์ไซค์ดังแล้วรู้สึกว่า มันไม่สงบเลยนะ ทำไมเสียงมอเตอร์ไซค์ดังอย่างนี้นะเกิดความไม่พอใจก็ให้รู้ว่าเนี่ยเอาหูไปลอง ล้อมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยนะ ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะเพราะไม่มีสตินะไม่รู้ตัว งั้นให้เราตระหนักว่าความสงบใจเนี่ยมันไม่ได้ อยู่ที่ว่า สิ่งภายนอกนะ ไม่ใช่ว่าสิ่ง รอบตัวเราต้องสงบ เราถึงจะ เกิดความสงบใจได้ ไม่ใช่ว่า สิ่งรอบตัวดัง ใจจึงไม่สงบ นะ มันอยู่ที่ใจเราด้วยนะ และเพราะเหตุนี้แหละนะการที่เรามา มาที่นี่เนี่ยถ้าเราได้ถือโอกาสมา ฝึกจิตฝึกใจของเราด้วย ไม่ใช่แค่ เสพรับความสงบจากภายนอกหรือความสงบสงัดของป่า แต่ว่าฝึกใจของเรา นะ ถ้าเราฝึกใจไว้ดีเนี่ย ถึงแม้ไปอยู่บ้านไปที่ทำงาน อยู่โรงพยาบาลเสียงดังยังไงใจก็สงบได้ นะ เพราะเรารู้ว่า ใจสงบหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกไม่ได้ที่เสียงภายนอกแต่อยู่ที่ การวางใจของเรา